เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะมาม่าวันนี้เราก็มาอยู่ที่ สวนผักพายที่มาม่าเคยเคยมากับหนูนะคะ
บ่อผักพาย วันนี้หนูมาทำอะไร
วันนี้หนูมาปล่อยหอยค่ะ
ไม่ใช่มางมหอยเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
เอ้า ก็งมหอยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่ได้ไงเกือบตกบ่อเพราะงมหอยไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฮะ
ไม่ใช่นะคะ
เอ้า ไม่ใช่ได้ยังไงล่ะลูกนี่ไงหนูมางมหอยตรงนี้ ยังเอาชูขึ้นให้แม่สีดูอยู่เลย เอาลองงมใหม่ดิ มีไหม ตรงนี้ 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 งมดูที่มันเยอะไหมหอยเรานะ งมให้แม่สีดูดิ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
นี่
เออ งมดูดิ มีไหมมีไหม
เยอะมากเลยค่ะมาม่า
ไหน เอา หอย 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 เออ อ่าวางลงเบาๆนะคะ
ไปไปไป นี่
พอแล้ว พอแล้ว เอาวางลง
เยอะมากเลยค่ะ
ไปงมบ่อนู้น งมให้แม่สีดูดิ บ่อนู้น บ่อนู้น
บ่อนู้นยิ่งเยอะนะคะมาม่า
นี่ไง ตรงนั้น ตรงข้างหน้านู่น เออ ตรงว่างๆนั่นแหละ เอางมขึ้นมาดิ ได้เยอะไหม โอ้มาให้แม่สีดูดิลูกหอยนะ
โอ้ย
โตไหม อืม
โตมากเลยค่ะ
อืมเอาวางลงมาเบา วางลงมาเบา พอแล้ว พอแล้ว เอาลงน้ำพอพอ
มาค่ะเดี๋ยวหนูอะพาไปดูที่ที่หนูเอาเอาขันใส่น้ำไว้นะคะ
พอไม่เล่น
แม่อย่าเดินนำหน้า ตามมาเลยค่ะมาม่า
เต็มถังเลยค่ะ
เต็มถังแล้วค่ะ
เอางมหอยให้ดูบ้าง มีหอยหรือเปล่าเนาะโอ้ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว นี่ นี่หอยค่ะหอย
อิบนี่นะคะ
โอ้ นี่ไงเยอะเลย
นี่ก็มีแม่
นี่ไงเต็มเลย
นี่ไง
โอ้โห หอยเต็มเลย
หอยเต็มเลย
หอยลูกใหญ่ๆ โอ
หอย้ลูกใหญ่ๆจุกๆทั้งนั้นเลยค่ะ